มายืนทอดสมออะไรอยู่ตรงนี้คะ
อีนี่
ทุกวีค
สารแหน่ได้ทุกวีคนะยะไม่รู้จักเหรอ
เออ
ช่วงของเราช่วงอะไร
ช่วงแต่งตัวมากินไงคะ
ใช่ เรามากินร้านอะไรร้านกับข้าวชาวประมงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งตัวให้ใกล้กับชาวประมง
ใช่ก็คือเป็นกะลาสีสาวนั่นเอง
เป็นกราศีสาว
ซึ่งวันนี้ค่ะมาวินกับพี่ไก่นะคะจะมาชิมเมนูเด็ดของร้านกับข้าวชาวประมงนั่นก็คือเมนูแกงโกกั้งย่างไข่ปลาอินทรี
เดี๋ยวก่อนแกงโกกั้งโกนี่ เดาไม่ถูกนะหรือเป็นของอาโก
เดาไม่ถูก อ้าวไม่รู้ไม่รู้
แล้วเอากั้ง กั้งโกโกกั้งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแกงโกกั้งย่างไข่ไปสีเป็นอย่างไร
<laughs> ค่ะ
ตามมาเลยนะคะ
นี่ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะโอ้โห
ะโอ้โหวันนี้
วัน
เรามาไกลมากเป็นกระแสเพราะอะไรอะคะ
มาไกลมาก
ก็น่าจะเป็นอาหารที่ เป็นอาหารแนวพื้นบ้านแล้วก็ถูกปากลูกค้าครับแล้วก็ราคาไม่แพงลูกค้า
อ๋อใช่
ก็เลยพูดถึงต่อต่อกัน
บอกกัน
ใช่เมื่อกี้พี่เปิดเมนูดูแล้วอาหารจับต้องได้แล้วราคาไม่แพง
ใช่ราคาดีมาก
แล้วก็เนื้อปูเป็นก้อนๆๆ
ครับ
โอ้โห
ครับ
ๆแล้วก็หลากหลายชนิดมาก
ใช่แล้วก็เมนูน่าทานมากซึ่งวันนี้พี่
ครับ
ใช่
ไก่เมนูหลากหลายแบบนี้เนี่ยวันนี้มีเมนูเด็ดอะไรมานำเสนอพวกเราค่ะ
วันนี้จะมีเป็นเมนูแกงโกกั้งย่างไข่ปลาอินทรี
ทำไมถึงเป็นโกกั้งทำไมไม่กั้งย่างเลย
ครับ แกงเนี่ยเป็นแกงที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น
เออ
นะครับ คนที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นอาโกผมเอง
เป็น ฉันเดาถูกไหม
อ๋อ
ครับถ้าเกิดเป็นอาเจกก็จะชื่อแกงเจก
อ่า
ครับตอนนี้เป็นแกงโก
แกงโกเนาะ
คือว่ามันมีตรุษจีนอยู่ปีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คือผมเนี่ยเอาอาหารกลับไปที่บ้านนะครับคือเราเอากลับไปประมาณ
อ่า
4-5 อย่าง อาโกเนี่ยเขาก็เลยเอาแกงเหล่านั้นเนี่ย
อืม
ประมาณสัก 3-4 แกง
อ่า
เอามาเทรวมกัน
เออ
ญาติๆก็มานั่งกินกัน10 กว่าคนจนคนนั่งเริ่มถามว่าเอ๊ะอันนี้มันแกงอะไรเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนแกงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันกลับอร่อยแล้วก็พอเราเปิดร้านก็เลยดึงแกงตัวนี้ครับขึ้นมา
อ่า เออ
แสดงว่าแกงโกหาทานได้ที่ร้านกับข้าวชาวประมงที่เดียว
ที่เดียวเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมขา
ใช่ครับผม ลูกค้าทุกโต๊ะมาก็คือต้องสั่ง
ค่ะ
แล้วร้านเนี้ยตั้งอยู่ตรงไหน
ครับผม ร้านนี้อยู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อยู่ฝั่งศาลายาครับผมมาไม่ยากครับคือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยมหิดล
อืม อ๋อ
ศาลายาครับผม
เวลาเปิดปิดกี่โมงคะเนี่ยที่เนี่ย
ครับเปิด 10:30 ครับถึง 3 ทุ่มครับผม
ทุกวัน
อืม
ครับทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับเบอร์โทรศัพท์ครับ096ครับ274 8774 ครับผม
โอ้โหโทรมาเลยนะ
ครับเห็นไหมคะ ท่านผู้ชมขา
ครับ
มาวันนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
บทรายการนี้ก็มาได้ทันทีเลยแต่
ใช
ครั่บ
มาเร็วๆนะคะเมื่อกี้แอบไปเห็นเมนูตรงนั้นหมดตรงนี้หมดตรงนู้นหมดอะไรหมด
ใช่
ครับ
เร็วด้วยคุณขา
<laughs> เพราะของสดแล้วก็นำมาจากแบบชาวประมงจริงๆเลยก็เลยจะมีสด
ครับคืออย่างนี้ฮะคือบางอย่างบางทีลูกค้าก็จะทักว่าเอ๊ะทำไมอันนั้นหมดอันนี้หมด
ค่ะ
คือต้องบอกที่ร้านเราครับด้วยความที่เรารับของจากชาวประมง
อ่า อ่าฮะ
นะครับทีเนี้ยอาหารวัตถุดิบ จะเข้าเราเยอะมากอย่างปลาเราเนี่ยเรามีประมาณ 20 ชนิด
อ๋อ
คือเปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูเด็ดแกงโกกั้งย่างเอามา
ครับ
ไข่ปลาอินทรี
เลย
มาแล้ว
นี่เดาไม่ถูกว่าไหนแกงโกกั้งย่าง
แกงโก
อันนี้หรือไม่ใช่
ไม่ใช่คุณโอ๊คอันไหนอ่ะ
คุณโอ๊ค
ตัวนี้ครับผม
อ๋อตัวนี
มันมีความพิเศษอะไร
้
ครับ
คะ
ก็ ให้พี่ไก่ลองชิมก่อนดีกว่า
อร่อยมาก
ครับ
ขึ้นไปถึงตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่ไก่
มันบอกไม่ถูกแต่มันอร่อย
คุณเป็นกูรูด้านอาหารคุณ
ดิฉันขอยอมแพ้กับแกงอันนี้เพราะว่าเอาแกง 3อย่างมารวม
โอ๊คอร่อยมาก
ขอบคุณมากครับผม
กันออกมาเป็นอย่างเงี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่มันอร่อยอะ
ครับแล้วถ้ากินกั้งก็จะมีกลิ่นสโมกนิดๆเพราะกั้งเราไปย่างก่อนแล้วมาทำ
อร่อยมาก
แล้วมันสดชื่นนะมันฉ่ำมาก
อุ้ยรสมาก
แล้วเขาบอกว่าให้กินอันนี้ นี่
ข้าวผัดมันกุ้งใช่ไหมฮะ
ข้าวผัดมันกุ้ง
ครับคือเวลามาทานที่นี่เนี่ยลูกค้าจะชอบสั่งทานกับข้าวผัดมันกุ้ง
คือเอามากินเป็นเบสคู่กับอันอื่นก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยนะครับเพราะเป็นมันกุ้งเลยพี่ไก่อุ้ยได้แล้วเดี๋ยวต้องชิม
ครับ
แล้วมี signature อีกอย่างหนึ่งคือว่า
ครับ
ปลาแต่ละวัน
ครับ
ที่ชาวประมงเอามาส่ง
ครับ
คุณอย่าหวังนะคะว่าคุณเคยกินปลาอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะได้กินปลาอย่างนี้อีกขอโทษจับไม่ได้
ครับ
ให้ปลาอย่างอื่นมาทาน
<laughs> คือมีหลากหลายมาก
อันเนี้ย มันคือการลุ้นเหมือนกันของคนมาทานแต่ว่าสนุกดีนะ
ครับ ครับ ครับ
คล้ายๆเหมือนเป็นปลาสุ่มเป็นแกงสุ่ม
อ่า
แกงสุ่มเยอะ
อันนี้เมนูอะไรคะที่หนูกับพี่ไก่กำลังจะทาน
อันนี้นะคะ
อันนี้เป็นปูก้อนผัดพริกเหลืองครับ
ปูเยอะมาก
ไม่พริกเหลืองถ้าใครบอกไม่พริกเหลืองให้ตบค่ะ
เหลืองมากเหลืองอลาม
เหลืองค่ะ เหลืองอลาม
อาชิม
คุณลองชิม
ตึ้ง พี่ไก่เป็นไง บอกเลย
แล้วปูหวานมาก
อร่อยมาก
และ หอมพริกเหลือง กับถั่วฝักยาวซึ่งกำลังสุกกำลังดีอร่อย
โอ้โห
ครับ
ถูกปากดิฉันมากค่ะ
โหคุณโอ๊คอันไหนดี
ครับลองดูตัวนี้ไหมฮะอันนี้จะเป็นปลากุเลาราดซอส
อ่ะ
ปลากุเลาสดเหรอคะ
พริกขี้หนูสวนครับ ครับปลากุเลาสด
เฮ้ยเราไม่ค่อยได้กินนะ
โอ้ดู
ส่วนมากจะเป็นปลากุเลาที่เราจะกินเป็นปลากุเลาเป็นปลาเค็ม
คุณ
ครับ
ปลากุเลาอันนี้ปลาสด
ร้านนี้นี่คือแบบว่าสดมากใครอยากทานของสดของอร่อยราคาดีนะครับมาที่นี่เลย
จริงๆ ขอบอกว่ามาจากชาวประมง ขอบอกว่าเนื้อหวาน
หวานมากใช่
แล้วก็นุ่ม
จานสุดท้ายที่ตั้งตรงนี้ค่ะ
อันนี้แนะนำเลยครับจะเป็นอาหารพื้นบ้านของแถบภาคตะวันออกครับจะหาทานยากอันนี้ชื่อว่า แกงกุ้งย่างกรุบกะลาครับ
ค่ะ
ครับ
เราไม่เคยกินนะอันเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นกะลามะพร้าวเลยแต่ว่าเป็นมะพร้าวที่พอยังไม่โตมันยังไม่แข็ง แล้วเอามาใส่กับกุ้งตะกาดย่าง
เป็นแกงแดง
กรุบมาก
ที่ออกเหมือนจะเป็นแกงคั่วนิดๆเพราะว่า มันมีความหอมของน้ำพริก เด็ด
อร่อยนะ อร่อยเลยค่ะ มีหลากหลายเลยที่เราไม่เคยชิมอ่ะ
อร่อย สดแปลกใหม่สดใหม่อยู่ตลอดเวลา
ครับผม
จริง
และทุกๆวัน
โอ้โห
ครับ
เรามาวันนี้รายการอลหม่านจานใหม่เด็ด
เด็ดค่ะ
ก็ต้องมอบป้ายยืนยันว่าเด็ดจริงๆอร่อยจริงๆค่ะ
อ่า
วันนี้รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดขอมอบเป็นเครื่องการันตีว่าอร่อยเด็ดจริงๆค่ะ
เด็ดค่ะ ค่ะ
ครับ